ค่ะวันนี้เรามาเจอกับลูกค้าครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะครั้งที่สอง
วันนั้นสักลายมือชุดไหนไปคะ
อ่าสั่งสักสิบหกเส้นถุง
ถุงทองใช่ไหม
ถุงทองครับ
สักไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ก็ก็ดีงานงานก็เข้าเข้ามาดีแล้วก็ มีมีโชคสองตัวด้วย
เนี่ยนะ <chuckles>
สักไปได้อ่า สิบวันมั้ง
สิบวัน
อ่าไปแปดหนึ่งมาสองร้อยกว่า
อือฮึ
แล้วก็เธอไปอีกงวดงวดที่แล้วได้สองสี่
อือฮึ
ที่งวดที่แล้วเนี่ยเราเราเราเก่งผิดไง
อ๋อฮะ
คือพี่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 แฟนเขาเสีย
อืม
ฝาโลงเลขแปดสองสี่ ก็ไปดูตำราเขาบอกผู้ชายลดผู้หญิงให้เพิ่มก็เลยเป็นลดเป็นเจ็ดสองสี่ ครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราไปเพิ่มนะเราก็เราก็ได้สามตัวอย่างเงี้ย
ไหนอ๋อมันเจ็ดสองห้า
เออก็เลยได้สองสี่มาสองร้อยกว่าเหมือนกัน
ยังดียังได้นะ
ยังได้ยังได้ฮะ
แล้วงานดีมีงาน
ดีฮะงานดี
พี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะ
อ่ารับเหมาก่อสร้างฮะ งานงานโอเคงาน
งานเข้า
งานเข้างานเข้าหลาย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 ตัวนี่ก็รับมานี่ก็ลูกน้องทำกันอยู่
แตกต่างกับก่อนสักไหมความรู้สึกพี่
ก่อนนะความรู้สึกก่อน
รู้สึกได้
เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ย ที่ไหนว่าดีๆเราก็ไปแต่มันก็ไม่ปังอะ
อ๋อเคยไปมาแล้วหลายที่
ไปมาหลายที่แล้วอะ ไม่ปัง
จริงๆผู้ชายเนี่ยจะเชื่อเรื่องพวกนี้ยากนะ
เนี่ยที่เนี่ยของของที่เนี่ยผมนั่งดูมันเกือบปีนะจะเป็นปีนะ
อือฮึ
ทีแรกผมคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ
เพราะก็
ผมนั่งดูหน้าเพจมาเป็นปีอะ
ผ่านมาเยอะ
เยอะฮะแล้วผมก็ไปที่อื่นก่อนที่อื่นเขาบอกดูน่าเชื่อถือไปแล้วมันก็ไม่ปัง ตัดสินใจเลยวันนั้นเราไปที่ไหนมาแล้วก็ไม่รู้จะกี่ที่แล้วไม่ปังก็เลย
อือฮึ
โทรหา
น้องปลา
ดูเบอร์น้องปลาแล้วก็โทรหาเลย
อืม
แล้วก็ ก็ไม่เคยถูกหวยหรอกติดกันแบบสองงวดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่งวดนึงก็ปีนึงก็หายไปเลย
อืม หายไปเลย
ครับ
จะได้งานด้วยก็ดีเนาะเพราะว่า
ดีฮะดีฮะ
ลูกน้องเราจะได้อยู่ได้ด้วย
ใช่ลูกน้องเขาอยู่ได้พอดี
ลูกค้าหลายคนก็ทำรับเหมาก็งานทำไม่ทัน
ใช่ นี่เพื่อนเขา สักหกเส้นวันนั้นไป ซื้อหนึ่งแปดแต่ไม่ได้กลับแปดหนึ่งเนี่ยไม่โดนเขาบอกอื้อหือมันมันนั่นเขาก็เลย
จะมาเพิ่ม
เพื่อนก็เลยมาชวนเพิ่มเป็นสิบ
สิบเจ็ดใบเบอร์เดียวเลย
สิบเจ็ดเอาใจถึงมาก
สิบเจ็ดใบเลยอ่ะ
หนึ่งแปดอย่างเดียว
หนึ่งแปดอย่างเดียว
ไม่ลอตเตอรี่มันไม่เหมือนหวยอะเนาะ
ไม่เขาบอกเขาเขาหาแปดหนึ่งไม่ได้
อ๋อเหรอ
เขาก็เลยเอาหนึ่งแปดหมดเลยเงี้ยเอออย่างเดียวเลยเงี้ย
อย่างเดียวเลย
อืม
แต่วันนี้เขาโทร
มาถุงทองเลย
โทรชวนผมเลย
อ๋อวันนี้เขาชวนแล้วใช่ไหม
เขาชวนเลยเขาบอกว่ามัน
เพราะ
เฉียวมาหลายทีแล้ว
มันมันเฉียดเฉียดเฉียวเฉียวอย่างเงี้ยเขาบอก
ต้องลองใหม่ต้อง
ใช่ใช่เขาก็เลยจะมาเพิ่มเป็นสิบหกไง
โอเค ได้ค่ะโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ครับครับ